แล้วแต่ที่นี่เป็นผู้เลี้ยวทนี้เป็นผู้ฟังนี้เัวนที่ไปซ้อนออกกำลังแต่เนาะระซก่อที่ทาบดงวันมนาอ่นเตาบอดนีานี่ตาบอดนอดนล่ตาบอดนอ่านี่นนี่บอด่าอนาบอดนี่าบอี่เนตนนบ

ประจำที่บบกสัญลักษณ์ในพักในละนี่โบ้ได้ดีได้เจ้าได้เจ้ชื่อได้เนลยเอาลึกเบื้องคัวคัวไปตามไปตัมนี่ไปตามคัวไปตาม

ไหน้าไปหน้าไม่กล้ามาลอดแล้วบาทนี่แล้วไปแล้วไปหน้าครับบอกเป็นควาอยู่ตังคว้าคว้าเขาก็คว้ารุกคว้าล่งกับล่างเดือกจบปช่ไหมกลับกลับกลับล่างไปตั้งคว้า E <laughs> olha